โปรแกรมจิตสมองเงินล้าน ให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินไม่รู้จบ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ตอนเช้าและก่อนนอน ขณะฟังและพูดตาม ให้คุณมีอารมณ์ร่วม และมีจินตนาการถึงสิ่งที่กำลังฟังและพูด เพื่อให้โปรแกรมจิตเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกช่องทาง ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน ทุกวัน รายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน สำหรับฉันแล้ว เงินทองเป็นของหาง่าย ทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกวัน ฉันมั่งคั่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ชีวิตจัดหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ ฉันเป็นนักขายมือทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีทุกวัน ฉันวางใจ ในความร่ำรวย มั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ฉันเป็นนักบริหารเงิน ที่ยอดเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันจ่ายเงิน ให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีรายได้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีรายได้ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉัน เงินทองเป็นของหาง่าย ทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน เงินไหลกลับเข้ามา ร้อยเท่าพันทวี รายได้ของฉัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเปิดกว้าง และพร้อมรับสิ่งดีๆ ฉันโชคดีเรื่องเงินทอง ทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นนักขายมือทอง มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉันเสมอ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันวางใจ ในความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกช่องทาง ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน รายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉันแล้ว เงินทองเป็นของหาง่าย ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่าย เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี ฉันเป็นนักขายมือทองที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่งคั่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกวัน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตจัดหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันวางใจในความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินเข้าบัญชีมากมายทุกวัน ทุกวัน เงินเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉัน เงินทองเป็นของหาง่าย ทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นนักขายมือทอง มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉันเสมอ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันวางใจในความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกช่องทาง ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน รายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉันแล้ว เงินทองเป็นของหาง่าย ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่าย เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี ฉันเป็นนักขายมือทองที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่งคั่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกวัน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตจัดหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันวางใจในความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินเข้าบัญชีมากมายทุกวัน ทุกวัน เงินเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณ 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 ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉัน เงินทองเป็นของหาง่าย ทุกครั้งที่ฉันใช้เงิน เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นนักขายมือทอง มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉันเสมอ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันวางใจในความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกช่องทาง ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน รายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉันแล้ว เงินทองเป็นของหาง่าย ฉันเปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆ ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่าย เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี ฉันเป็นนักขายมือทองที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่งคั่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ฉันโชคดีเรื่องเงินทองทุกวัน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตจัดหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ มีลูกค้ามากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันวางใจในความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับข่าวดี มีเงินเข้าบัญชีมากมายทุกวัน ทุกวัน เงินเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ